สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 357 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ รายการที่1นี้เป็นเหรียญอาจารย์พรหมนะคะ วัดขนอนเหนือนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ พระอาจารย์พรหมนะคะ วัดขนอนเหนือนะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญแหนบไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะนี่นะคะคุณลูกค้า ท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ อันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ เหรียญแหนบไม่รู้หลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะเนี่ยนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ เห็นกันชัดป่ะเนาะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะ รายการที่3นี้เป็นเหรียญพระอุปชากลับนะคะ2478นะคะเหรียญพระอุปชากับ2478นะคะเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ 300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นี้เป็นเหรียญหล่อไม่รู้หลวงพ่อนะคะไม่รู้หลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะ2459นะคะคุณลูกค้า ท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นี้เป็น เหรียญไม่รู้ที่หลวงพ่ออะไรไม่รู้นะคะ2468นะคะ นี่นะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 นะ รายการที่ 6 นี้เป็น เหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะ เหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้า300 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะ เอ๊ะกล้องนี่วันนี้มันดึงยังไงเนี่ย <laughs> นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ300 บาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระพุทธหลวงพ่อนายกุดนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อนายกุดนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็น หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ หลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ300 บาทนะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะ สวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10เนาะ รายการที่10นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจาดนี้หนูเอา350 บาทนะคะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อจาดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จ7ชั้น กุวัดโพเกลียบนะคะ กุวัดโพเกลียบนะคะ คุณลูกค้าอันนี้นะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สมเด็จ7ชั้นกุวัดโพเกลียบนะคะ นี่นะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระสมเด็จ3ชั้นกู่วัดโพเกียบนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ คุณลูกค้า400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ องค์นี้จะเป็น3ชั้นนะคะ คุณลูกค้า กุวัดโพเกลียบนะคะ400 บาท ต่อไปนะ เป็นรายการที่13นะคะ โอ้ยแม่ค้านี่เนาะได้หน้าลืมหลังซะละ <laughs> รายการที่13นี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะ นี่นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ พระสมเด็จลงกุนะคะ คุณลูกค้าสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะ เป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระนางพญานะคะ กุวัดปากบางนะคะ กุวัดปากบางนะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ พระนางพญา กุวัดปากบางนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระพุทธ ผงคุกลักนะคะ หลวงปู่จีนนะคะ พระพุทธผงคุกลักหลวงปู่จีนนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ ผงคุกรักนะคะ คุณลูกค้า สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่16นะคะ16นี้เป็นพระท่ากระดานเล็กนะคะ องค์เล็กนะคะ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มนะคะ วัดหัวเขานะคะ นี่นะคะ นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้จะเป็นเครื่องรางเบี้ยแก้นะคะวัดบางน้ำวนนะคะ เบี้ยแก้นี้หนูเอา450 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ450 บาทนะคะอันนี้ เบี้ยแก้วัดบางน้ำวนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะ รายการที่19นี้จะเป็นตะกรุดใบลานนะคะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะ นี่นะคะเป็นตะกรุดใบลานหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะ ตะกรุดนี้หนูเอา500 บาทนะคะ500 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่20เนาะเป็นรายการสุดท้ายนะคะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนะคะคุณลูกค้า <laughs> มาอันนี้มันจะมี2ชิ้นนะคะ มันถอดได้เดี๋ยวหนูให้ดูทีละอันดีกว่ามันหนักใช่ย่อยได้นี่ <laughs> อันนี้เป็นพระเจดีย์จุฬามณีนะคะถอดได้นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ เห็นกันบ่เนาะ พระจุราม พระเจดีย์จุฬามณีนะคะพระเจดีย์จุฬามณีนะคะ ถอดได้นะเดี๋ยวหนูให้ดูอันท่อนล่างอันนี้ดูท่อนบนไปก่อนเนาะ อันนี้จะยาว เจดีย์นี้จะ10 นิ้วนะคะความยาวนะคะ10 นิ้วนะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูชิ้นที่สองเนาะ ที่ถอดได้นี่นะคะ มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวหนูไม่ถนัดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อย่างหนักเลยอะ นี่นะคะ นี่นะ มีละ ตรงนี้อ่ะ ฐานตรงนี้นะคะ อันนี้ 6 นิ้วนะ ความสูงความกว้างนะคะ ถ้าวัดจากตรงนี้ไปตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ไปตรงนี้นี่ 5 นิ้วนะคะ ความยาว ตรงนี้ ตรงนี้มาถึงตรงนี้นี่จะ 7 นิ้วนะคะ สูงทั้งหมดรวมทั้งที่ถอดได้นี้ 15 นิ้วนะคือ เด้อคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูทีละน้อยๆเนาะ หนักมากเลย เห็นกันชัดไหม มันอาจจะดู นี่นะคะ สวยๆเลยนะ จะดู ลูกค้าดูมดครบทุกด้านหรือยังเนาะ เอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวก็หนูเอาวางกันเดี๋ยวหนูบอกราคานะคะคุณลูกค้ามันนักโอ้ย อันนี้ พระเจดีย์จุฬามณีถอดได้นี้หนูเอา 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ จะต่อมันเข้าซุ้มตรงนี้ได้นะคะคุณลูกค้า นี่นะมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ก็ว่าสูงมากมันเต็มหน้าจอตรงนี้นะคะ คุณลูกค้ามันดูความยาวหมดไม่ได้นะ <laughs> ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ 1,500 บาทนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่357 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะถ้าใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ